กลางป่าดิบใต้ ในยุคที่กฎหมายยังเป็นเพียงตัวหนังสือ มีเสียงลือถึงชายผู้เดินล่องกลางดึก โดยไร้ร่องรอยแม้แต่เสียงฝีเท้า ผู้คนเรียกเขาว่าเสือสาย จอมโจรหนังเหนียว หายตัวได้ ผู้ซึ่งคำสาบานว่ายิงไม่เข้า ฟันไม่เข้า ไม่ใช่คำอวด แต่คือเรื่องจริงที่แม้แต่ตำรวจยังหลีกเลี่ยงไม่กล้าเข้าใกล้ เขาปล้นเฉพาะคนรวย แต่อาคมของเขากลับทำให้ชาวบ้านศรัทธา จนกลายเป็นตำนานว่า ใครจะจับเขาได้ต้องไม่ใช่แค่คนกล้า แต่ต้องเป็นผู้ที่คาถาแก่กล้ากว่า และนั่นเองที่ทำให้ขุนพันธ์ได้รับคำสั่งให้ปราบเสือสาย ไม่ใช่ด้วยปืน แต่ด้วยคาถา ก่อนออกเดินทาง ขุนพันธ์ตั้งจิตแน่วแน่ ลงยันบนผ้าประเจียด สวดบทคาถาที่คนทั่วไปไม่กล้าท่อง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จัตุโลกะปิรัตโต อิติปิโสภัคควา ในค่ำคืนที่ลมหายใจยังเงียบ เขาก้าวเข้าสู่ป่าลึก เพื่อไปเผชิญหน้ากับผู้ที่เดินได้โดยไร้เสียง เสือสาย อย่ากระพริบตา อี พี นี้คือจุดเริ่มต้นของการไล่ล่าที่แม้แต่เงาก็จับไม่ได้ ถ้าอยากรู้ว่าเสือสายจะพ่ายได้อย่างไร กดติดตามเพจยะจะอี้ และ YouTube ช่อง History in Motion เรื่องจริงที่ลึกกว่าตำนานกำลังจะเริ่มต้น